นี่ถ้าแบบนี้40 บาทใช่ไหมครับ
อันนี้45จ้ะใส่ไข่
45 บาทนะครับ
จ้ะใส่ไข่
สวัสดีครับทุกคนตะลอนถ่ายคลิปวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับก็อยู่ที่ร้านโจ๊กเจ๊นินะครับผมเจนิสวัสดีครับผม นี่ครับผมตลาดหัวรอนะครับผม อยุธยานะครับ เป็นร้านโจ๊กที่ลูกค้าต่อแถวยาวนะครับ ราคา ธรรมดาไม่ใส่ไข่35 บาทธรรมดาใส่ไข่40 บาทพิเศษ45 บาทนะครับนี่ครับผม
ไข่ขาดไข่แยกเครื่อง3และพิเศษ2ใส่ไข่ใส่เครื่องเลย
แต่ก่อนก็คือขายอยู่หน้าตลาดใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
ใส่ไข่ด้วย
เอาเหรอต่อไปเลยไง
ใส่ไข่40 บาทนะครับทุกคนไม่ใส่ไข่35 บาทนะครับ
จ้ะ
นี่ครับผมโอ้โห
สี่เดี๋ยวก็มาเอาลุงให้มา
ก็คือ ลูกค้ามาต่อแถวรอตั้งแต่ ตี 5นะครับทุกคนโอ้โหนี่คือทั้งนั่งทานในร้านก็ได้นะครับ
หนูเพิ่งสุก
นี่หรือว่าซื้อใส่ถุงกลับบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นโจ๊กหมูสับนะครับ
ลุงเขาจะมา
ของดีอยุธยานะฮะ
แต่ โอ้
ไข่พิเศษสอง
แยกเครื่องใส่เครื่อง
ไม่แยก
ถ้านั่งทานที่ร้านต่อแถวไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเนาะ
นั่งเลยจ้ะ
นั่งเลยนะครับ
จ้า ตักได้แล้วก็ตัก
ครับผมโจ๊กจริงใจครับต้องแบบนี้ครับผมโอ้โห เข้มข้นครับ
แล้วไม่ไข่ธรรมดาแยกเครื่องเป็นเจ็ดเลย ตามก่อนไหม
เอา
ตามก่อนแล้วแยกเครื่องเจ็ดเลย
ว่าเรามันกระเด็นนะ เดี๋ยวได้กระเด็นนะ
ครับผม นี่ถ้าแบบนี้40 บาทใช่ไหมครับ
อันนี้45จ้ะใส่ไข่
45 บาทนะครับ
จ้ะใส่ไข่
มีโต๊ะหก อันนี้หก ใส่ไข่ไหมคะ ใส่ไข่ไหมโต๊ะห้า ใส่ไข่ อันนี้สาม
แยกเครื่อง3ธรรมดาใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวพา ดูหน้าร้านนิดนึงนะครับโอ้โหนี่ครับผม
จ้านั่งเลยจ้ะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมหน้าร้านโจ๊กเจ๊นินะครับผมตลาดหัวรอ อยุธยานะครับผมขายทุกวันนะฮะตั้งแต่ตี 5เป็นต้นมานะครับผม
นี่สองสอง ไข่สองไม่ไข่สอง อีกถุงหนึ่งแล้วก็พิเศษไม่ไข่ใส่เครื่องเลยนะ พิเศษไม่ไข่หนึ่ง อันนี้150ที่โต๊ะมีอะไร150
โอเคได้แล้ว
190
มาครับทุกคนนะครับโจ๊กเจนี้นะครับตัวนี้เป็นธรรมดา ไม่ใส่ไข่นะครับตัวนี้ในราคา35 บาทนะครับนี่ดูครับ ดูครับนี่อันนี้เป็น หมูเด้งนะครับหมูสับนะครับแบบเด้งๆเลยครับดูครับนี่ ครับผมโจ๊กจริงๆครับ
แล้วก็อย่าง
ใครที่เคยมากินนะครับที่ อยุธยานะครับตลาดหัวรอนะครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับนี่ครับผม นี่ครับผมไม่ต้องปรุงนะครับหรือว่าใครที่อยากจะปรุงก็มีเครื่องปรุงให้นะครับมีพริกมีน้ำส้มมีน้ำปลานะฮะแล้วก็พริกไทยนะครับผมเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับแต่ว่ารสชาติก็โอเคนะฮะอร่อยกลมๆนะครับ
เด็กเล็กหนึ่งเด็กพิเศษหมูหนึ่งไม่ไข่
นี่ครับผม
แล้วก็อะไรนะไข่ แล้วเด็กพิเศษหนึ่งไข่ แล้วก็ไข่หนึ่งไม่ไข่หนึ่งผู้ใหญ่ ก็ไม่ไข่ แล้วก็เด็กโตสอง
นี่เราก็จะเติมเครื่องปรุงหน่อยนะครับใส่พริกใส่ น้ำส้มนะฮะแล้วก็พริกไทย
เอาอะไรคะ พิเศษหมูข้าวน้อยใส่ไข่ พิเศษหมูข้าวน้อยใส่
นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศทางหน้าร้านโจ๊กเจ๊นินะครับผมขายทุกวันนะฮะเวลา ตั้งแต่ตี 5นะครับผมเป็นต้นมานะครับผมก็อยู่ที่ ถนนอู่ทองนะครับด้านซ้ายมือผมนะครับด้านนั้นก็จะเป็น ตลาดหัวรอนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น โรงเจนะครับผมนี่ครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเจนะครับ นี่ครับ ราคาธรรมดาไม่ใส่ไข่35 บาทใส่ไข่40 บาทนะครับผมขายทุกวันนะฮะก็ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดอยุธยา ใครที่มาเที่ยวจังหวัดอยุธยาก็มา ตามมาได้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนคอยติดตามแล้วกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ นี่ครับตรงนี้นะครับโรงเจ นี่ครับผมด้านนี้ก็จะเป็นร้านโจ๊กเจ๊นินะครับสวัสดีครับผม